สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเปิดใช้งานเมนูวงกลมแทนตารางไอคอน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ โอเค ให้เราแตะไปที่หน้าจอนะครับปึ๊บนี่ครับนะฮะเมนูวงกลมก็จะปรากฏขึ้นปึ๊บแตะตรงไหนมันก็จะขึ้นบริเวณนั้นนะนะครับผมนี่ครับแตะตรงไหนจะขึ้นบริเวณนั้นปึ๊บเปิดในส่วนของ Messenger ปึ๊บนี่ครับมันจะเปิด Messenger ให้เราแล้วนะครับ back กลับ แตะไปใหม่เปิดแอป ไลน์ปึ๊บเราก็เข้ามาสู่แอป ไลน์ แล้วนะครับโอเค back กลับ แตะไปใหม่เปิด Google Chrome แล้วก็ไปทาง Google Chrome ปึ๊บนี่ครับเข้าสู่ Google Chrome นะครับ back กลับ แตะไปหนึ่งครั้งนี่ครับมันก็จะขึ้นเมนูต่างๆนะครับคุณผู้ชมโอเค เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store ปึ๊บหลังจากนั้นแตะไปที่ช่องค้นหาครับ แล้วพิมพ์คำว่า Pie Launcher P I E เว้นวรรค L A U N C H E R หลังจากนั้นก็กดค้นหาปึ๊บแตะไปที่ Pie Launcher ครับ อันนี้ตึ๊บรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้ทำการติดตั้ง ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแตะคำว่าเปิดปึ๊บเมื่อขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ให้แตะคำว่า Disable Battery Optimization นะครับ แถบด้านล่างตรงนี้ปึ๊บให้เราแตะอนุญาตตรงนี้นะครับปึ๊บการตั้งค่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นหน้าจอดำๆแบบนี้ แตะแช่ไปที่หน้าจอครับปึ๊บนี่ครับ มันจะขึ้นเมนูวงกลมแบบนี้นะครับผมนะฮะปล่อยแตะตรงไหนจะขึ้นวงกลมตรงนั้นนะครับ แตะด้านล่างก็จะขึ้นด้านล่างโอเค แตะค้างใหม่ ในกรณีที่เราจะเปิดใช้งานอย่างเช่น สมมุติจะเปิดใช้งานในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ไปทางโทรศัพท์ตรงนี้ครับ แอปโทรศัพท์แล้วก็ปล่อย มันจะเข้าสู่แอปโทรศัพท์นะครับอ่าโอเค back กลับ แตะไปใหม่แตะค้าง ถ้าเราจะดูปฏิทินเราก็มาที่แอปปฏิทินนะครับนะแล้วก็ปล่อย จะเข้าสู่แอปปฏิทินนะครับโอเค back กลับ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเมนูใหม่ล่ะนะครับ ต้องการที่จะนำแอปที่เราใช้ประจำประจำมาใส่ในเมนูวงกลมแบบนี้นะครับ ก็เพียงใช้นิ้วแตะไปที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ อย่าแตะแช่นะ แตะแล้วก็ปล่อยนะครับปึ๊บนี่ครับมันจะขึ้นเมนูต่างๆนะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวแป้นพิมพ์ลงก่อนปึ๊บ อ่าผมต้องการที่จะนำแอป ไลน์ นะไปใส่ในเมนูวงกลม ผมก็แตะค้างไปที่แอป ไลน์ ครับ ปึ๊บ นี่ครับมันจะมาปรากฏที่วงกลมนะครับมาแล้วก็จะวางตรงไหนเราก็เลือกเอานะครับวางตรงนี้แล้วกันแล้วก็ปล่อยปึ๊บ เรียบร้อยครับ ไลน์ ก็มาแล้วเห็นไหมครับถ้าเราอยากจะได้อย่างอื่นนะอยากได้ Messenger มาใส่อีกเราก็แตะไปที่เครื่องหมายบวกครับด้านล่างซ้ายมือปึ๊บ อ่าเอาแป้นพิมพ์ลง มันจะเด้งมาที่หน้าเมนูนะครับแล้วเราเลือก Messenger แตะค้างไว้เลยปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็ปล่อยตรงไหนก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมปึ๊บ มาแล้ว Messenger กับ ไลน์ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเอาแอปที่อยู่ในวงกลมเนี่ยเอาออกนะครับเอาออกจากวงกลมนะครับเราก็เพียงแตะค้างไปที่แอปอันนั้นอย่างเช่นผมต้องการที่จะเอาแอป Gallery ออกนะครับผมก็แตะค้างไปที่แอป Gallery ปึ๊บ แล้วมาใส่ในส่วนของกากบาทด้านล่างเห็นไหมซ้ายมือมันจะมีกากบาทกับถังขยะนะครับตรงนี้ ลาก Gallery มาใส่ในส่วนของรูปกากบาทนะครับซ้ายมือ ปึ๊บแอป Gallery ก็หายไปแล้ว อ่ะเอาใหม่ในส่วนของแอปแผนที่หรือว่า Google Map เราอยากจะเอาออกจากเมนูวงกลมเราก็แตะค้างปุ๊บ แล้วก็มาวางตรงกากบาทครับ กากบาททิ้งไป โอเคนะครับหลังจากนั้นเราก็แตะเครื่องหมายถูกโอเคนะครับปึ๊บ เอาใหม่นะครับถ้าเราต้องการอยากได้ แอปที่เราชอบมาใส่ในเมนูวงกลมเราก็แตะไปหนึ่งครั้งปึ๊บ อ่านะครับเอาแป้นพิมพ์ลง เราก็เลือกแอปที่ต้องการอ่าอย่างเช่น Play Store อ่านะครับเดี๋ยวขยายนิดนึงซูมนิดนึง เนี่ย Play Store นะครับแล้วก็แตะค้างที่ Play Store แล้วก็มาปล่อยตรงที่เมนูวงกลมนะครับปึ๊บนี่แค่นี้เอง นะครับ เวลาเอาออกเราก็แตะแอปที่เราต้องการออกแตะค้างปุ๊บ นะครับอ่าอย่างเช่นเนี่ย แอปปฏิทินเนี่ยเราก็เอามาวางกากบาท ปึ๊บตรงนี้แค่นี้เองง่ายๆ นะหลังจากที่เรานำแอปที่เราต้องการมาใส่ในวงกลมเสร็จเรียบร้อย หรือว่าเรานำแอปจากวงกลมนะครับไปทิ้งในกากบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วเราอย่าลืมแตะเครื่องหมายถูกทุกครั้งนะครับ ปึ๊บ แค่นี้เองนะครับเวลาเราเข้าใช้งานเราก็แตะค้างนะครับผม แล้วเราก็เข้าไป Messenger แล้วก็เบี่ยงมาทาง Messenger แล้วก็ปล่อย เราก็เข้ามาสู่แอป Messenger แล้วโอเคนะครับ back กลับการใช้งานก็ง่ายๆแค่นี้ back กลับ อ่าโอเคนะครับในกรณีที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนหน้าจอไปเป็นแบบเดิมนะครับเราก็กดปุ่ม Home ด้านล่างเลย แตะไปหนึ่งครั้ง แล้วก็แตะไปที่ One ยู ไอ Home ฮะ ปึ๊บ ก็กลับมาสู่หน้าจอเดิมแล้ว แต่ถ้าเกิดเราอยากจะกลับไปใช้ในส่วนของเมนูวงกลมนะครับเราจะแตะเราก็แตะที่ Pie Launcher ก็ได้แอปของแอปของ Pie Launcher หรือเราจะแตะที่ปุ่ม Home ก็ได้แล้วแต่แตะที่ปุ่ม Home ก็ได้ปึ๊บ และแตะไปที่ Pie Launcher ครับหนึ่งโอเคแตะครั้งหนึ่งปุ๊บ ก็กลับมาที่ในส่วนของแอป Pie Launcher ก็คือเมนูวงกลมนะครับ อ่าง่ายๆประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับ และนี่ก็คือวิธีเปิดใช้งาน เมนูวงกลมแทนตารางไอคอนนั่นเองนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ